ไฟอะไรกันขโมยได้วะ คือถ้าไม่มีฟีเจอร์นี้ผมอาจจะไม่ซื้อวันละบาทมีตัวนี้แล้ว Dyson Dyson เทปนี้มันต้องสว่างจ้าแน่นอน จะเป็นการรีวิวของชิ้นใหญ่ที่สุดที่รีวิวบนโต๊ะนี้นะ มันคือ Dyson โอ้โหยกไม่ขึ้น โอ้โห มันใหญ่กว่านี้ เปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนเป็นเลนส์สิบสี่ f หนึ่งจุดแปด แทนนะครับ โอ้โห มันใหญ่มาก คุณหนักชิบเป่ง เฮ้อ dyson ปึ้ง โอ้ย Dyson Lightcycle นะครับ lightcycle ตัวเก่านี่ฮะ เปิดตัวมาหนึ่งปีแล้วนะครับ อยากได้มาก ไม่ได้ซื้อครับตัวนั้น เคยเห็นที่อังกฤษที่ญี่ปุ่นนะ ตอนที่มันออกใหม่ๆเนี่ย มันจะปรับทิศทางได้แค่ขึ้นลงอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ตัวนี้มันเลื่อนได้มากกว่านั้นนะครับ คือคิดแล้วคิดอีก ราคามันแพงมากครับสำหรับผมนะ ราคามัน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สูงอยู่ มันมีแบบตั้งพื้นกับแบบตั้งโต๊ะ มีสีดำสีขาว มีสีแบบละลงพื้นเป็นการ unboxing ที่แบบว่า ว้าว โอ้ฐาน นี่คือโอ้หนักมาก ฐานนี่หนักมาก อันนี้เบามาก ฐานหนักมากดูสิครับ มันไม่มีสกรูอะไรเลยว่ะ มันบอกให้จิ้มลงรู จิ้มอย่างนี้เลยดื้อๆอ้าว เสร็จแล้ว ทุกอย่างห่อมาดีมาก พรีเมียมมาก อะแดปเตอร์ยังพรีเมียมสุดๆ ทั้งหมดต้องการไขแค่น็อตตัวเดียว เสร็จแล้วน็อตจิ้มมาวิเดียวเสร็จ อยากรู้ไหมว่าซื้อเพราะอะไร นี่ครับ โคมไฟที่แม่งมีสายชาร์จได้ด้วย ยู เอส บี ซี จิ้มออกไปชาร์จ iPhone ชาร์จอะไรได้หมด iPhone iPad คิดเยอะมากการออกแบบ แพงมากด้วยปึ๊บ จิ้ม iPad ได้เลยทันทีอ๋อนี่เลยปึ๊บ ถอดมาปุ๊บใส่สกรูโหลดแอป ใช้ได้สามแบบนี้ง่ายมาก ว้าวหรูหรามากอ่ะดูสิฮะ สวยมากเลยอ่ะ ว้าว เจ๋งสุดอยู่ตรงนี้เลยฮะ ดูนะฮะ ปิดมาปุ๊บ โอ้โห กดเข้าไป Dyson Link นะครับ พวกเข้าไปจะเจอเลยครับ Dyson Lightcycle Morph Pairing Interface App ทุกอย่างมาดีไซน์ลงตัวหมดอะสวยอะผมมี Dyson หลายตัวนะครับ แต่ Dyson ใหม่ๆเนี่ยมี สาม ตัวที่ลิงก์ที่บ้านได้ นี่นะครับ ต่อแอปเรียบร้อยนะฮะ ดูนี่ เปิดอยู่ พอปิดปุ๊บ โอ้โห จอดำไปด้วยอะกดอีกทีนึง จอสว่าง นี่ละฮะ เล็กๆน้อยๆ detail เล็กๆน้อยๆสมมติผมกดที่สีส้มเนี่ย ดูสิ warm light ใช่ไหมกดสีฟ้า ไว้เลย กดระหว่างกลาง มันก็เป็นสีแบบระหว่างกลางเห็นไหมฮะ สีระหว่างกลาง หรือจะเลื่อนก็ได้ดูนะฮะ เลื่อนจากนี่เห็นไหม นี่ก็คือแสงสว่างดำได้เหมือนกัน สว่างสุดนะครับ มาตรงนี้ กดตรงกลางเลยก็ได้ อยากได้แสงประมาณนี้ อยากได้สว่างสุด สมมติเราจะอ่านอะไรบนนี้ใช่ไหมจะอ่านบนโต๊ะนะ นี่ฮะขาขามันมาปุ๊บ มาอ่านอะไรบนโต๊ะ อ่านอะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็น indirect light ได้ อันนี้คือ direct light direct คือส่องเป้งๆมาเลยนะ indirect light ก็คือเหมือนเป็นเป็นแบบอ่ะเบาขึ้นเพดาน เบาไปทางนี้ ก็หักไปทางนู้น เบาขึ้นฟ้าก็หันปุ๊บหักขึ้น แต่ที่เจ๋งที่สุดคือถ้าไม่มีฟีเจอร์นี้ผมอาจจะไม่ซื้อ เวลาที่มันมาเก็บเนี่ยพวกเนี่ยฮะ มันเป็น ambient light ambient คือบรรยากาศครับ พอจิ้มเข้าไปปุ๊บ นี่ฮะ เป็น ambient light ขึ้นมาทั้งแท่งเลย อ่านหนังสือดีกว่า โห นี่มันนิยายนี่ คู่มือบอกนะครับว่าให้ใช้ในอุณหภูมิ ศูนย์ ถึง สี่สิบ องศา หมุนได้อิสระมากนะครับ มันแทบไม่ติดเลย ถ้ามันดีไซน์ไม่ดีอ่ะ มันจะยึดติดแบบ เอ้ย ตรงนี้โหไปไม่ได้ ไปไม่ได้ นี่คือบน floor นะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะ นี่คือขึ้นฟ้าอยู่ลงล่าง ปุ๊บปุ๊บขึ้นฟ้าอีกรอบหนึ่ง แต่มันติดนะฮะ มันจะไม่ใช่แบบไปได้เรื่อยๆนะ ชึบหลบไม่โดน ไม่โดน อยากรู้ไหมครับว่ามันมีกี่รู นี่ ไอ้รู ambient light ของผมเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ รูฮะเนี่ยดู ไฟหมื่นรู ที่มาของลูเมนเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไอ้เจ้า ambient light เนี่ย สมมติผมอยู่ที่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ กลับมามันจะมีสีออก warm ๆนิดนึง ในรูของมันเนี่ยครับ มันจะเหมือนมีฟิลเตอร์ชั้นหนึ่งอยู่ ซึ่งมีสีส้มๆ warm ๆอยู่เขาเรียกว่าเป็น blue light filter กันแสง blue light อ่ะ และเหตุผลนะครับที่ทำไมเจ้าหลอดไฟตัวนี้นะ ถึงเปลี่ยนไม่ได้นะ เป็นหลอดไฟพิเศษนะครับเขาใช้เทคโนโลยี heat pipe เป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้ในยานอวกาศ เวลาที่ไฟมันร้อนเนี่ยเวลาเปิดนานๆมันร้อนใช่ไหมถึงจุดเดือดเนี่ยสีจะเปลี่ยนสีจะเพี้ยนแน่นอน การที่จะไม่ให้สีเพี้ยนใช่ไหมครับใช้เทคโนโลยีทำความสว่างแบบดาวเทียม ดาวเทียมที่อยู่ในอวกาศอ่ะมีน้ำอยู่ในท่อทองแดงเนี่ยท่อทองแดงที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับท่อทองแดงอันนี้ <laughs> ล้อเล่นแม่งอยากดูอ่ะแม่งมีจริงไหมว่าน้ำอ่ะน้ำอะไรอ่ะมันเป็นท่อทองแดงแบบสูญญากาศนะครับเพื่อที่จะดึงความร้อนเนี่ยออกจากหลอดไฟมันอุ่นดีกว่าเรียกว่าอุ่นเออกันนาอาจจะไม่มีความสุขเท่าไหร่ อย่างที่บอกว่ามันอายุเคลม หกสิบ ปี ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ยนะ ถ้านับเป็น หกสิบ ปีนะ สี่ร้อยหกสิบห้า บาทต่อปี หนึ่งจุดสอง บาทต่อวัน วันละบาท วันละบาทมีตัวนี้แล้ว เอ้ย อะไรวะ มันบอกว่าได้หกสิบปี ลุงใช้มาห้าสิบเก้าปีมันเสียเนี่ยลุงจะทำยังไง dyson เนี่ยมันหลอกลุงจริงๆ อาจจะนานกว่าหรือเร็วกว่าแต่คือตกแล้ววันละบาท แต่ที่แน่ๆเมโลยังอยู่ครับ นกกระตั้วผมอายุประมาณ เก้าสิบ ปีนะฮะ ปกป้องไฟนี้ให้ด้วยเมโล แม้ฉันจะอยู่บนโลกนี้
สับไข่สับไข่สับไข่
หนึ่งสองสามโยนมั่วๆไป มันเขาเรียก life cycle เนี่ยนะ มันเข้าให้มัน work กับแสงธรรมชาติอายุ และงานของคุณได้อย่างชาญฉลาดมากนะครับ เพื่อให้แสงเนี่ยมันเหมาะกับเราไม่ว่าเราจะทำอะไรทั้งวันเลย แสงสแกนดิเนเวียกับแสงบ้านเรามันจะไม่เหมือนกันนะไอแอปมันจะรู้แล้วมันจะปรับค่าเคลวินค่าสีเนี่ย warm หรือให้มันเหมาะกับกิจกรรมที่เราทำและเวลาแต่ละวันแล้วด้วยครับ เทพขนาดนั้นอะวันละบาทอะผมเป็นคนที่ว่าเรียกได้ว่านาฬิกาชีวิตที่ F up มากนะครับ คือนอนแบบหกโมงเช้าบ่อยมากเจ็ดโมงเช้าก็มีนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้แมทธิววอลเกอร์คนนี้นะครับเป็น sleep expert คนอังกฤษเนี่ยนะครับเขาก็บอกไว้นะเรื่องนาฬิกาชีวิต คุณจะนอนดึกหรือคุณจะนอนแบบกี่โมงก็ตามเนี่ยขอให้นอนเป็น routine นะครับอันนี้เป็นทิปให้ว่านอนตีสี่เนี่ยก็นอนตีสี่ตื่นแบบสิบโมงประจำทำอย่างนี้ประจำร่างกายมันก็จะรับการพักผ่อนเพียงพอ โอ้ย ขอบคุณครับ เก่งมาก มันมีเซ็นเซอร์อยู่เห็นไหมครับเนี่ยรูปคนเขาบอกว่าถ้าเกิดจับการเคลื่อนไหวไม่ได้เนี่ยห้านาทีมันจะดับเองนะครับ มันกันเราเปิดไฟค้างไว้นะ แต่คราวนี้ movement อาจจะไม่ได้ติดตลอด ถ้าเกิดมีอะไรบางเซ็นเซอร์ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่โหมดนี้ก็อาจจะจับ movement ยากนิดนึง แต่ถ้าอยู่โหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะจับเซ็นเซอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ลองดูข้างใต้ก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ความสว่างแล้วก็สีของอุณหภูมิแสงเนี่ย มัน sync กับ your location natural light พระเจ้าพระเจ้าแสงธรรมชาติบ้านเราตอนโพเพลโพเพลแสงสีนี้เหรอ จริงเหรอ เควินประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ใครอยากจะรู้ไปลองปรับ สองพันเจ็ดร้อย ในกล้องดูนะครับ มันจะออกมาส้มๆหน่อย Study mode relax อ๋อ set scene เราเองได้ ปรับแสงตะกี้ผมปรับที่ตรงนั้นสไลด์สไลด์ใช่ไหมเนี่ยผมสามารถปรับตรงนี้ให้ที่มือถือได้เลยนะครับ มันมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวกลมๆเซ็นเซอร์นะครับ สนใจดูลิงก์ข้างล่างนะครับ ยังพอมีอยู่บ้าง ให้คะแนนดีกว่า Build Quality นะ ใช้วัสดุที่ดีมากอยู่แล้ว Dyson น่ะ ผมให้ เก้า แล้วกัน เทคโนโลยีในการหลอด หกสิบ ปีเนี่ย มันแพงตรงนี้มันดีไหมอะที่มันอายุยืน แต่มันใช้เขาเรียกว่าวิธีการ cooling ของ satellite ของดาวเทียมนะฮะ เก้าจุดห้า เลยความล้ำของมันนะฮะ ฟีเจอร์ต่างๆแอป แปดจุดห้า เหมือนกัน เสียดายที่มันต่อ Siri ไม่ได้นะครับ เหมือนพัดลมตอนแรกมันออกมาใช้ Siri Shortcut ไม่ได้นะ อันนี้อนาคตไม่แน่ลุ้นๆอยู่ คุ้มค่าไหมอะวันละบาท หนึ่งจุดสอง บาทเนี่ยตลอด หกสิบ ปีนะถ้าคิดอย่างนี้นะก็คุ้มอ่ะ แต่ถ้าคือจะลงทุนกับไฟดวงนี้นะ ผมว่าราคาเนี่ยผมให้ประมาณ เจ็ดละกัน ราคาไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่ มันมองไม่ได้ว่ามันถูก มันมองว่าราคาสมเหตุสมผลกับเทคโนโลยีที่มันมีนะ cooling system นี่นะฮะ แต่มันคุ้มยิ่งเห็นตัวจริงนะฮะ ความเก๋ๆของมันเนี่ย เยี่ยมอ่ะ ตีหนึ่งตีหนึ่งห้าสิบแปดดูเหมือนหกโมงเย็นเหมือนเพิ่งพระอาทิตย์ตก มันสามารถเป็น product ตกแต่งบ้านได้เนี่ย ผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลย ส่วนตัวชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่แค่ราคาเนี่ย ถ้าราคาดีกว่านี้จะเป็น product สิบ เต็ม สิบ ได้เลย Product ที่รีวิวไปนะครับสองอาทิตย์นะ ชอบมากติดใจมาก เป็นที่มาของนี่ครับปุ๊บ ซื้ออีกอันเลยดีกว่า เมืองไทยนะครับ ถ้าอันที่แบบตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับ มีแต่สีดำนะ ตัวสีขาวนี่มีแต่ตัวใหญ่ เอออยากได้สีขาวตัวสั้นน่ะ เขาบอกยังไม่เอาเข้ามา ก็ต้องรีบๆดูกันนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ชิ้นส่วนมันแค่นี้เอง อะแดปเตอร์สีดำเนี่ยโอเค make sense ใช่ไหมแต่สีขาวเนี่ยอะแดปเตอร์ก็สีดำไง ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาอีกนิดนึงอ่ะอ่ะ มาแล้ว ตุ้มระเบิด อ่า ตายฮะ ตัวเล็กนี่ก็จะมีตัวสาย ยู เอส บี C ให้ชาร์จเหมือนกัน มีพอร์ต ยู เอส บี C ให้ชาร์จอะไรก็ได้นะครับ ราคาถูกกว่าตัวใหญ่ประมาณหมื่นหนึ่งนะ ไปเช็คดูดีๆนะฮะ ประมาณหมื่นหนึ่งฟีเจอร์ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ชอบมากเลยเดินเข้าบ้านมามันติดเองนะฮะ เย็นๆ มันเหมือนแบบเราออกไปข้างนอกเราก็คิดถึงมัน มันทำอะไรอยู่ มันยืนคนเดียวเหงาๆใช่ไหมคะ เป็นไงไม่ต้องเหงาลูก มีเพื่อนแล้วนี่นะหวัดดีครับหวัดดีครับ เป็นไง เครื่องออกกำลังกาย Dyson Lightcycle เครื่องฟิตเนสที่แพงที่สุด ตบเข้าไป ตบเข้าไปเข้าบ้าน กลับบ้าน กลับเองนะฮะ นี่วันละบาท วันละสองบาทนะฮะหกสิบปีโอ้ ปีหน้าออกมาอีกปีหน้าก็อีกบาทหนึ่งนี่เจ้าของ Dyson คือคนนี้ปุ๊บ ดูไกลๆนึกว่าทิมคุก เสริมเพิ่มเติมนะครับ มันมีโหมดเขาเรียกว่าถ้าคุณอยู่บ้านอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดเนี่ย มีโหมดที่เรียกได้ว่ากันขโมยด้วย ไฟอะไรกันขโมยได้วะ มันจะตั้งโหมดว่าให้มันแบบทำความสว่างวุบวับวุบวับทุกๆกี่นาทีนะครับ เผื่อเวลาเราไปต่างประเทศนานๆเราเป็นห่วงบ้านนะ ว่าเดี๋ยวคนคิดว่าบ้านเราไม่มีใครอยู่ใช่ไหมมันก็จะอัตโนมัติติดมาทุกๆเท่าไหร่ติดแล้วก็ดับเองติดแล้วก็ดับเองนี่เป็นฟีเจอร์ที่เปิดได้เหมือนกันนะครับโหมดกันขโมย ซึ่งก็ดีมี Wake up mode มี Sleep mode ด้วยตั้งเวลาปิดได้ทุกอย่างนะครับแต่แค่สั่งด้วยเสียงไม่ได้แหละที่มันไม่ได้คะแนนเต็ม เปิดดวงในละแล้วก็ปรับอีกดวงหนึ่งนะครับเปิดด้วยนี้ปุ๊บ ไม่ใช่แค่นั้นผมมีทิปมาเสริมครับ Pro Tips ถ้าเรามืออังตรงเนี้ยเนี่ยนะฮะ มันจะมีความร้อนนะครับมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นนะฮะทิปที่ผมบอกก็คือนี่ครับซื้อตัวนี้มา Round Gel Flash Lazada Shopee มีเนี่ยสีเลือกสีก่อน ผมเอาหนังยางถ้าวางบนนี้เลยอะครับมันร้อนแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะไม่อยากให้มันร้อนนะฮะ นะฮะสีย้อมสีมันย้อมสีมัน เห็นไหมฮะนี่เป็นมูดสีฟ้า ใส่เจลสีฟ้าเข้าไปถ้าเบิ้ลมันก็ได้เข้มขึ้นอีก อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับแล้วทำทำไมวะสำหรับบางคนที่มีเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอยากจะหาประโยชน์มากกว่านั้นสมมติเวลาอยากจะถ่ายแสงถ่ายรูปแฟนอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็สามารถซื้อเจลแค่นี้มาทำให้เปลี่ยนให้ dyson อันนี้ง่ายๆเนี่ยเป็นเหมือนสตูดิโอที่บ้านได้ที่เปลี่ยนสีได้ตราบใดที่เราไม่ไปโดนตัวกลมๆเนี่ยห้ามไปโดนมันจะร้อนนะครับแต่ทำอย่างเงี้ยมันไม่ร้อนไม่ร้อนผมเช็คละไม่ร้อนทำได้สีเขียวว่าเป็นไงฮะได้ mood สีเขียวนะครับ ตัวเขียวเวลาทำอะไรดัดแปลงก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า dyson ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้หรอกผมจะสอนนะครับว่าผมจะเอา dyson ไปซักผ้ายังไงนี่ฮะทำนี้ครับทำไม่ได้ dyson เป็นแบรนด์อังกฤษเราให้คนอังกฤษสับไข่แล้วกันครับ
ดูมั้ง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 
โคมไฟดีๆอาจจะไม่ค่อยมีความหมายถ้าคุณนั้นยังไม่เข้าใจปรับ F ไม่ได้ ไอ เอส โอ ไม่มี ชัดลึกก็ลองปรับดูชัดตื้นมันก็เรื่องของกูข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู